ปล่อยเอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้จังหวะ
โอ้ ตักเลยเออต้องใส่นี้ครับผมตัวสำคัญครับโอ้ เอาเรื่องบอกแล้วว่ากิน วัดดิ
ครับก็กราบสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับเข้าสู่
นี่ครับนาโต๊ดครับผม
ช่องโต๊ด Fishing Channel นะครับผม
อ่าดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็เดินทางมาถึงแพน้าดอสนะครับวันนี้ก็เป็นสมาชิกของทีมลุงจงหัวตาลนะครับก็ได้แก่พี่เล็กนะครับ
นี่ครับพี่เล็กครับผม มาเลยครับนี่ครับน็อต ตัวป่วน
น้องน็อตนะครับผมที่สวัสดีกันอยู่เห็นเห็นกันอยู่นะครับ
ครับ
และนี่ก็เป็นเจ้าของแพนะครับผม
นี่แทนดอนมัน ครับสวัสดีครับนาดอนครับสวัสดีครับเจ้าของแพนะครับผม
นาดอสนะครับผมอันนี้คือนาดอสนะครับอ่าเดี๋ยวรอติดตามชมกันครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไง
ครับผม ครับ
สวัสดีครับนานายามเช้า ตอนนี้ที่ เขื่อนป่าสักนะครับแพนาดอสหนูวุ่นวายมากครับตอนเช้า ลุงจงนะครับ จองสี่แพเลยนี่นะครับนบี บีฟิชชิ่งอันนี้เป็นทีมของพี่เล็กพี่เล็กมือ test ของเพชรบุรีนะครับ นี่พี่เล็ก ตัวเป็นๆเลยนะครับนี่ นาโต๊ดไปแล้วครับนุ่นออกแล้วนาโต๊ดโน่นเชิญนาโต๊ดอันนั้นทีมพ่อ อันนั้น สายดอสนะครับ โอ้นนอันนี้พ่อนะครับ คุณพ่อให้เกียรติมาตกด้วยไปแล้วคือคืนไม่รู้เป็นไงครับเดี๋ยวผลประกอบการเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคนะครับนานะ โอ้ไปแล้วนะครับโนน สวัสดีครับ
เมื่อวานไอเอทำกระเพาะปลายังไม่ทันเที่ยงเลยกระเพาะปลามันหมด ไอ้วัดก็บ่น เมียห่วง แม่ใส่ วัดก็บ่นว่าทำอะไรทำห้าอะไรทำน้อยจังวะ เมื่อวานนั้นเขายอกเมีย เอาแกงเอาแกงเนี้ยแกงเนี้ยให้คนแกชัย ไปไปตลาดไปเหมือนจะหิว
ไม่ได้นอนเลย
เอาเช็ดมือ
พอจะนอนโต๊ะก็โทรไป
เออเมื่อคืนโต๊ะแม่งเสือก
พอเคิมเคิม
กำลังจะหลับโต๊ะโทรไปกู
พอเคิมเสียง
ไม่ต้องนอนเป็นเพื่อนกันไง
นาฬิกาปลุกตื่นอีกโอ๊ย เลิกเลย
ต้องต้องไม่ได้นอนเป็นเพื่อนกัน ถ้าแพ้อย่างนี้ตั้งลูกหนูไม่ได้
ตอนแรกนาฬิกามันปลุกตึ๊ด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 เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรลืมไปว่าตัวเองตั้งปลุกไว้ไง ตื่นขึ้นมาอ้าวนาฬิกาปลุก
นี่แก้หนูใช่ไหมอ่ะ
ครับ ไม่ใช่หรอกกาแฟโต๊ะแต่แก้วอะของอา อร่อยชื่นใจ โต๊ะถ้ากินแก้วนั้นนะยันเย็นยันบ่ายว่าเผลอๆกินไม่หมดอีก
ชื่นใจ
กาแฟโต๊ะไม่เหมาะ ไหลเป็นน้ำเลย แม่นี่ถ้าไม่ฝันเห็นพ่อสีเมือง
ไปแล้วดอนออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เออมันต้องอย่างนี้ ตัวไหมไปดีปะ
แม่แม่ถ้าไม่ฝันเห็นพ่อสีเมืองก็จะไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยตะเพียนออกกินออกอย่างนี้เลยเหรอ มันโหดร้ายนี่ล่ะ
เนี่ยต้องบังคับใส่บาตร
ก็
วันที่หก
ก็ค่ะ
เออ พี่ติ๊กแต่ดูเจ้านี้เนี่ย
อืม
มันจริงเนี่ยคนหัวลุกไม่กินนะ ขนมกินได้แล้วในถุง
โอ้ยไม่ใช่สิ
โอ้
บ้าเลยเสสังมังคลายาจามิกู
เสียสั่งไหม
มาแล
เออ
้
สีสั่งไหนท้องไหน
ว
เออเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตายกู
น้ำเทเทน้ำทิ้ง
โอ้ยพ่อกูไม่ได้บุญละบัดทีนี้
ได้เอาใหม่
ไหนกระชังเรา ก็ดินมาดิ
ทำให้
น้ำก็ขาวแล้วนะ
ไม่เช็ดมือ
เออถ้ากินแล้ววิ่งกินแล้ววิ่งอย่างนี้มันใช้หน้าตกหน้าตีหน่อย ยึกยึกยักยักไม่ work
ออกให้แวดไปเลยนะ
เออต้องแป๊ดแป๊ด
แก๊กรู้ไหมเนี่ยมาตกปลาเนี่ย
ไม่รู้ ไม่อยากบอก
ไอ้ฟีนมันยิ่งงอนอยู่เนี่ยบอก พ่อน่ะเวลาหนูชวนน่ะไม่ยอมมาหรอกเวลาพี่โต๊ะชวนน่ะมา
อ้าวพูดผิด
ฟีนแม่งสองเที่ยวแล้วนะมันซื้อหวยไม่กลับอ่ะ
เออ
สองเที่ยวแล้ว
ไม่งั้นไม่ถูกเต็มเต็ม หนีฟิล์ม
กินจนตายเลย
มันไม่เข้าแล้วมันกินจนตายอ่ะดอน
โอ้โห เยอะจริงๆดูดิ
ใส่ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ทุกคนอยู่ตกบ้าไปเลย
แรง
แบบ
อืม ตกไม่เป็น
แต่ต้องไวด้วยนะตกไป
พ่อนี่มาปมเดียวเลย
ต้องคอยเฝ้าอ่ะ
แต่ก็มัดจุกนะพ่อหนูมัดจุกตลอดนะ
เออแบบถือไอ้นี่แล้วเนี่ยมันก็
อืม
นั่นวะ
ไม่ใช่หรอกขาด
เอาเผื่อไปตกโคตรเก่งเลย
ขาดเหรอ
เออเพราะว่าหนูมัดจุกตลอดหนูต้องมัด
เดียวได้ตั้งเยอะ
มัดจุกมันไม่น่า
ปมมัดปมปะ
นู่นมัน
หลุดหรอก
เออ
ไปนู่นแล้วนะดอน
ไป
แม่
มัด
นครสวรรค์
มัดจุกปลายเอ็นตลอด
ไปอยู่
เพราะว่าถ้า
มึงไม่เห็นโทรหากูเลยขอเบอร์เขามาไว้จะบอกคุณขอกันไหนแค่ที่มันให้ไว้ไง
ถ้ามันไม่มัดจุกเออว่าไปอย่างอันนี้มัดจุกตลอด จะขาดได้ไง
ไม่เห็นโทร
อืม อืม
เขาอะ แดกโน่นนิ่มเหรอจัดให้
เขาไม่ร้อนตีนมั่งอ่ะ
หลังจากที่เมื่อกี้หลุด ผมปล่อยปากกาไปนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าปลากินตึงมือมากครับ ดูครับปั้นเหยื่อยังไม่ทันเลยครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเชือกนะ
เราก็กดคัน ไฟสวยด้วยไม่ใช่หรอ
เชือกสองเส้นเลยแหละ ได้ใจเย็น อะไรอ่ะ
ไปแล้ว
ไปไปไป ไม่ ไปเอาสองคันมา
หลุดแล้วหลุดหลุดแล้ว
ขึ้นแล้ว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 
รอบไหมยัง รอบไหมยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นนี่แล้วเฮ้ยหมุดใต้เชือกว่ะพ่อ
ดูใต้เชือกเอาจับข้างนู้นให้มันไป
แม่แม่แม่ลุกก่อน
โอ้โหบ้านกำลังกินดีเลย โอ้ย
เอาสวิงมาทางนี้สวิงมาทางนี้พ่อสวิงมาทางนี้ สวิงไปทางนี้เล่นทางนี้เออตักขึ้นทางนี้ทางจากเอกา
เอกาเสือออกมาอย่างนี้เลยเองก็นอน
ครับยี่สกครับผม
นี่นะมันนอนตามยาวนะ
ไฟสวยไฟสวย
นอนนี่นะ
นะครับอันนี้ไซส์บึ้มๆเลยนะครับผม อยู่คันครับโห
ค่อยๆอ่ะดอน มันยังไม่ยอมยังยังไม่ยอม
เองไปหยิบแก้วน้ำมา
เอาเรียบร้อยครับผมเย้
จุ่มมาแก้วน้ำมา
ต้องอย่างนี้
สวยสวยสวย
ลุงจงทำงานครับผม
กองตัวเบ็ดนะ
โอ้ยลุง ลมอะ
ลุงจงทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัวเบ็ด เอาไงดิ
เอาไปข้างนู้นไปข้างนู้นหน่อย มาพายพายพาย
ลุงจงทำงานครับผม พอเดี๋ยวได้จับสวิงเดี๋ยวเดี๋ยวดู stop วิดีโอ เดี๋ยวเลย เข้าอีกแล้วครับผม
ปลาใหญ่แยะขึ้นมาเป็น
โอ้ยมีสายสี่ว่ะ
กระมัง ลากมาเลย
เฮ้ยมีสายใหญ่
ลาก ลากกระมังขึ้นมาเลยครับ ลากกระมังซักผ้าใบใหญ่มาเลยครับ
โดนเหรอ
เออถ้าจะได้แห้งเร็ว มีข้างแห้งเร็ว
เสื้อหรือกางเกง มีเอาขาสั้นไปละไม่งั้นก็ต้องเกงยีนเลยค่ะ
ตากแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งน่ะ กลับอ่ะ
ทำเป็นในโต๊ะเลยเกง สวมหัวเสา
ดูตรงนี้มันบุบจนไม่ได้ขึ้นเลย โหอันนี้ของจริง ไม่ได้หามขึ้นมานะครับ โอ้
โอ้ยเออไปลากมาตักเลย
ย โอ
ลากคันไห้นมาวะนะ
ไซส์เดียวกันเลย
เออ
ฮะ ปล่อยปล่อยเอ็นออกปล่อยเอ็นออกปล่อยเอ็นออก วางดิพ่อวางดิจะดึงเอ็นไปดิ
เอามาเพื่อ
อะไรปลาอะไร
ไม่
ดูก็ตักมันจะมาตู้ใกล้
เมื่อวานก็นั่ง
น้ำ
เปลี่ยนมาดีนะเดี๋ยวไปวัดเลย
เอา ช่วยชามเนี่ยเก็บแล้วใส่กล่องใช่ไหม
ดอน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 นี่
เหมือนรู้ว่านายพรานจะลงเลย ปลากินเลยนายพรานแต่งองค์เสร็จพอดี เก็บเมื่อกี้กระดาษโต๊ะไปไหนแล้วเนี่ยยัดไว้ไหนแล้ว แก้วกาแฟกระดอนไปไหนแล้วหรือว่าเก็บไว้ข้างล่างหมดแล้ว กูหลอนตัวเองเลย
ต้องหา
นะ
สักครึ่งชั่วโมงกันนะ
ตามสบาย ของโต๊ะมันมันจัดลงของเองนะเนี่ย รวบรวบไว้ให้มันนะ
เอามาวางยังไงมันก็ไปอย่างนี้ของมัน
มาดิ
อืม
โอ้ยมันฝูงเดียวกันนั่นแหละ
เออไปเดียวกันเลย
อืม
พี่โต
สุกร้อย
พดด้วงแม่เขาเรียกพดหนม
ไม่เหนียวนุ่มเหมือนเมื่อวาน เมื่อวาน
อันนี้อันอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เหนียวนุ่มแต่แต่เหนียวปกติอันนี้ละมุด ดีเลยอ่ะกินกินแน่นอนกินแล้วด้วย
ข้าวสวยให้ปลาไปเลยนะ แฉะ
เอาสิไปนี่ไปข้างหลัง
โอ้ย
กินแน่รอบเนี้ยเปลี่ยนเหยื่อแล้วตัดหัวแล้ว
ไม่มีใครกินหรอกหมาที่บ้านก็เลือก
บอกแล้วว่ากิน
กินแล้ว
วัดดิ
ข้าวมันแฉะ
ไปแล้วตัวที่เท่าไหร่แล้วครับของวันนี้ นะครับ ดูท่าอัดครับผม ดูท่าอัดครับผม
ต้องไปข้างนู้นแล้วล่ะ
มาเลยเล่นมาเลยนั่นแหละเล่นหัวนั่นแหละหัวนั่นแหละพอเดินมาทางนี้ดิพอเดินมาตักนี่
ตกไปข้างนู้นเนี่ย ไม่ตักตักไม่ได้เอาตรงนี้ดอนเล่นเชิดหัวมันยังไม่คิดง่ายๆเราส่งคันให้ผมเนี่ย
เอาเลยเล่นต่อเลยอืมไม่ตรงนั้นไม่ถนัด
ไม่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  ถนัดเลยมาเลย
ไม่เอา
มาถนัดเลย
เอาเร็วๆเดี๋ยวปลาลูดเล่นเลยพอเล่นเลยเดี๋ยวดอนตักให้หน่อยก็ได้
เอาเลย เออ สามคนเลยโต๊ด
เดี๋ยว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 
เปลี่ยนเปลี่ยนมือกล้องโต๊ดมาอัด ไอ้พวกสามคน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้อ่านแล้ว
ขึ้นมาหามัน
นี่ครับหืม ไซส์นี้ครับเดี๋ยวดูครับโอ้โห ไซส์นี้ครับผม
สวยสวย
เห็นไม่เห็นเลยอยู่แล้วกู
ไซส์นี้ครับผมน้ำแข็งเหรอ เทียบข้างแพฝั่งนู้นเลยหนู โอ้ ตักเลยเออต้องไซส์นี้ครับผมตัวสุดท้ายครับอดอนเนี่ยครับมาแล้ว
แหม
อัดเองครับมือสองไปตอนช่วงท้ายตักปลาอย่างเดียวนะครับ นะครับอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงนะครับผมตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ
ผมว่าอดอน อดอนผมว่าไอ้ตัวที่ขึ้นหรือเปล่า
โอเคครับผม
ต้อง ต้องไอ้ที่ดูหน่อย
กายครับผม โดดน้ำบานเลยครับตอนนี้ มาแล้วครับ
ใครว่ากินข้าวค้าง
หูย
สวยด้วยสวยด้วย
สวยด้วยค่อยๆน็อกมาแล้ว
ไว้อย่าให้โดดนะ
อุ้ยตุ่ม
อย่าให้โดด
ปลาตัวเบลอเลยตุ่ม
ชดหัวขึ้นหน่อยชดหัวผมหน่อยผมมองไม่เห็นปล่อยปล่อยปล่อยเอ็นปล่อยเอ็นลอง
ปล่อยปล่อยเอ็น เบาเบาเบา
โอ้ยปล่อยเอ็นหล่นนะ
ลุงดำระวังรถน้ำไปกับมันน่ะ
อืม
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
กินอยู่แล้ว
เบาเบาเบา เข้าเข้าไป
ก็ก็ก็คันไปคันลง
งัดออกนอนงัดออก
ใหญ่จริงครับ
เอาไปเอ็น
ปล่อยปล่อยเอ็น
เดี๋ยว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  มันไม่ได้จังหวะ
อืมใจเย็นอยู่แล้ว ตักอืม
ไม่ได้ไม่ได้ เราปล่อยเอ็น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 ก่อน
อ่ะ
โอ้โห
มีห้าครับมีห้า
วู้ ห้าโลมาแล้ว
อย่างเงี้ยน่าถ่ายรูปหมาย
เออถ่ายรูปก่อน
อ้าวผมส่ง
ก็ขอจบทริปตัวสุดท้ายไว้ที่ปากกายนะครับผมนี้เป็นแค่วันแรกนะครับวันที่สองผมพยายามไม่ได้ตั้งกล้องนะครับเพราะว่า เหยื่อเอยปลาเอยนะครับมันก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับก็เก็บทริปรวมทริปนี้ได้นะครับอันนี้สำหรับแพเดียวนะครับแพผมนะครับแพอื่นเนี่ยไม่ได้เอารูปมาลงหรือเอาปลามาใส่เพิ่มนะครับแพเดียวครับสามท่านที่มาตกสุดท้ายมีน้าต้อมมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับแต่ไม่ได้เอาปลามานะครับผม ก็ขอบคุณนานาไว้ณที่นี้ครับผมติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ Santos Fishing Channel ครับผมขอบพระคุณครับ